เอ้ย
เออ
โดนไปดิ โดนไปดิ
เอา Boomer ก่อน Boomer อะ Boomer ยังไม่ตายเลย
ไอ้เหี้ย
นอนนอนอะไรกัน
มันนั่งยองอ่ะ เอ้ย
นอนอะไรกันนี่
<laughs> มันดุอะดิแถวเนี้ย
ไหนไรเหี้ย
เออเออเออ
ปล่อยผมปล่อยผมปล่อย
ยืนชุบกับ
เออ
โอ้โห
Settle down, settle down.
ไอ้ใครเป็น
You're okay.
ซ้อมกับ
It seems like every time I turn around, you are down on the ground.
ไปไหนวะ
Now let's get you up.
เหนื่อยจังวะไอ้เหี้ยเกิดไม่หยุดเลย
โอเค
We gotta get you some first
เอ้ยชุบหน่อย
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยมันมาเต็มที่เลยไอ้เหี้ย
You gonna be okay? I can walk it off.
อ้าวคนชุบกูลงไปแล้ว
Nice work.
เอ้ยล้มกันรัวๆเลย
คุยใครตกอ่ะ
Reloading.
โอ้ย
จ็อกกี้ โอ้ย จ็อกกี้จ็อกกี้ จ็อกกี้มีตัวข้างๆหลังข้างๆ Charger โอเค
ไอ้เหี้ย
อะไรใครโดน Hunter อ่ะ
Thank you.
เฮ้ยมันยังไม่ตายคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาอยู่ไหนวะ คลิกขวา
โอ้ยยืนรอเป็นสิบไอ้เหี้ย
ผมแม่งโคตรมืดอ่ะ
Kill me. Later, coach.
เฮ้ย พี่ใจเย็นนะ โอ้
เสียงมันไวใช่ไหม
เสียงอะไร
โอ้โห แป๊บนึง ขอแอบก่อนขอซื้อปืนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวโดนกู
ยังไม่ทันออกเลยผมบอกข้างบน
โอ้ย
บายกู
เอา Boomer อีก ยิงตรงไฟไว้ก่อน
sniper
โอ้โห Hunter เขวนอยู่
เพื่อน
เมื่อไหร่เราจะขยับเลยพี่
เออ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนถอยมาเรื่อย
เออ Hunter มาอีกแล้ว ดอกข้ามหัวกูไปแล้ว เออ
Hang on. I'm here. Relax. I got you.
โอ้
มาดิ โอ้เพื่อนไป
เฮ้ยทำไมสองสอง
ไป
โอ้
มีสองตัวเลยวะ
ไป อืม ไป
Pipe bomb out.
ไหน ล็อกกี้เหรอ ไปเว้ย
ไปเถอะ
แล้วด่านมันอย่างมืด
ไม่ไม่มืดนะสว่าง
ไม่มืด สว่างนะ
อ๋อ
สว่างสดใสเลย
ของผมมืดจัดเลย
ดูไลฟ์กูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยต้น
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เปิดปรับ
เฮ้ย
ปรับแสงในเกมด้วย
ไม่เกิด โอ้ยกูโดนดิ
เฮ้ยกูเจอปืน
กูโดนดิ
กูเจอปืนโอ้ตาย
ไอ้
เฮ้ยแล้วกูไม่ตายว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครมากับผมมาคุณดิสเราสบายละ
ไม่ ไม่ตายว่ะ
ไม่เกิดไม่หยุดเลย
เอ้าไปทำอะไรข้างบนวะ
ไม่มึงไม่กูดาว
เฮ้ยคุณกระโดดไปบนรถนะพี่ฮอป
ไอ้เหี้ยเกิน
โอ้ยเฮ้ยรถหนึ่งหน่วยเองคุณดิส
ไม่มีกูดาว
เจ้าปืนเจ้าปืน
โอ้ย
ไม่ ไปแล้ว
สมมติสมมติข้าง
Reloading.
เฮ้ย Smoker ข้างบน
บน
โอ้ย
โอ้
ตรงนี้ก็มีเหี้ยมีทุกที่เลยมันเกิดไม่หยุดเลย
ไปเจ้ามาใครปาระเบิดที่
ลูกซอง
Everybody grab a weapon.
เขาเนี่ย
เฮ้ยลูกซอง
มาตรงนี้นะ
อุ้ย
โอ้ย พอเลี้ยวหมดเลย
เฮ้ยถังอะไรไม่รู้ กระสุน
ระวังนะเพื่อน
โอเคโอเคสวยสวย ไปไปไปทำไปกันไปเยอะ
ไอ้ฮัตเตอร์อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กูไม่หรอกูไม่หรอเข้ามาเลย
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
โอ้ย ข้างหลังข้างหลัง
เออ
ยังไม่หยุดไม่หยุดเลย
อืมโอเค
ไอ้สมองมันตีเกิน
มันเกิดไม่หยุดจริง
นั่น
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห
มีทุกที่เลยเหี้ย
เฮ้ยเข้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ห้องแคบห้องแคบ
ไม่ใช่
ฮิวแป๊บ
ไม่ได้เข้านี้ บอก
Machine gun.
ต้องเข้าตรงไปตรงนี้
อ๋อมาพักฟื้นเหรอ
อันนั้นมันที่ชุบเพื่อนวะ
You're a mess. Stand still.
ฮิวฮิวก่อน เอาไปเลี้ยวขวา
ซื้อไม่งั้นอยู่ไม่ได้
นั่น
คือผีมันเก่งขนาดเนี้ยเราต้องแบบ
แล้วไปทางไหนนี่
ต้องซื้อปืนอะไอ้เหี้ยถ้าเราไม่ซื้ออะสู้ไม่ได้อะ
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อก็โดนแคมป์อยู่เมื่อกี้ที่เดิมอะ
เออ
แต่มันเหมือนให้ไปทางนี้เลยไม่มีหรอ
ไม่ใช่มาทางนี้เนี่ย
เนี่ย
น่าต้องเปิดก่อนหรือเปล่า
เนี่ยเอาบันไดเนี่ยบันไดขึ้นข้างบนนะใช่ปะ ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้แม่งไม่โหลดว่ะ
ครับ
กำแพงกูเป็นสีชมพูอะ
อ้าว
<laughs>
ผมไปพบเลย
เยอะ เดี๋ยว
แค่กำแพงอย่างเดียวนะแค่รั้วเป็นมานานแล้ว
Hey, you guys paid him.
โอ๊ย อื้อฮือ
โอ้ย
มันติด มันติด
ถ้าที่แคบเราเราได้เปรียบได้เปรียบ
ระวัง
เดี๋ยวไอ้สัตว์ไม่ใช่อะไรยืนข้างหลังวะ
โอ้ยที่มัน
อุ้ยมันอยู่ข้างบนหัวตลอดเลยสโมเกอร์อะ
ตึกมันเยอะอะ
โอ้ไอ้เหี้ย
Adrenaline shot here.
อยู่ข้างนอกมากูกู
โอ้โห Boomer
ไอ้รถรถ
โอ๊ย
ทำไม Boomer วิ่งมาระเบิดเอา
มันแอบอยู่นานแล้วนะ
ใช่เหรอไม่ไม่เห็น
ก็
ไปทางไหนวะเนี่ย
เอามาเลยแหละ
นี่ปืนอะไรอ่ะ โหมีแต่อูซี่กูเล่นก็ได้วะ
ที่อะไรวะ
ไม่ดีเซ
ปีเตอร์
อุ๊ย บ้านนี้มันเนี่ย
มีบ้านอ่ะ
เนี่ย
เออบานนี้แหละ
ห้องห้องเนี้ย
เฮ้ยอะไรหล่นลงมา
อุ๊ยโอ้โห
โอ้
โอ้
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้มาอยู่กัน
ใครอยู่ต้นไม้
เดี๋ยว กูเอง
Guys, I seem to have slipped.
เอ้า อ๋อฟุกชุบเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เกิดต่อหน้ากูเลย
เอ้า ใครไปอยู่ตรงนู้น
เฮ้ย เดี๋ยวกูคานลงไป คานลงไปตายป่ะอย่างเงี้ย ลองดิ
ตายดิ
ตายตายปะ
ไม่น่า ตาย
เอ้า
เย้
เออ
ก็มีก็มีที่ชุบก็มีที่ชุบ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดแล้วกูชุบไง
เออ
อ้าว
โอ้โห
ไปไป โอ้ โอ้
โอ้โห
เออ ฆ่ากูเถอะ มองไม่เห็นอะไรเลย
เหี้ยเยอะ
โอ้โหไม่หยุดเลย
ไม่มีไฟ โหดีแล้ว
นี่ยังเอา
อ้าว พิษพิษ
ตายเข้าเข้าไป
ทำเหมือนกำลัง
โอ้ Spitter อีก เออ
ต้องเก็บกระสุนไว้
เฮ้ยโอ้
ไอ้กูก็เพิ่งมาไว้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันดันเขาไม่ดันไม่เข้าไอ้เหี้ยเอาฉัน มันหล่นลงมาอีกแล้ว
โอ้ ข้างหลังก็มีเหรอ
โอ้ย
ออกมาหยุดเลย
เออฆ่ากูเถอะ
มันอยู่ในรูตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูคลานไป
ไม่ไม่ใช่ไง
เดี๋ยวผมคลานไป
หายเปิดไฟ
ไอ้สัตว์มา
มีคีโม จิ
Oh, I'm fine.
ผมไม่ได้เปิด
มีกระสุนอยู่นี่กระสุนอยู่นี่
ผ่านมาผ่านมาให้
Thank you. Pull yourself together, man.
เราต้องการคนฮิวนะ
Falling apart.
คนอยู่
ว่าไม่ทัน
กระสุน
คนอยู่ก็
นะเมื่อกี้
คนอยู่ก็เอาตัวรอดเอง
ต้องลงนี่
ลงลงลง มา
เพื่อใส่ปลาลงน้ำ
ตามไม่ได้นี่หว่าลืม
มาได้ กดใจกดกดมาได้กดมาได้
กดมาได้
เฮ้ยกดแล้วนะ
ดินดิน
เฮ้ยพุ่งมาจากข้างหลังไม่รู้โอ้
เฮ้ยเอา
โดดมา
กดนะอะไรไม่เห็นมีใครเลย
จ็อกกี้ ไม่จ็อกกี้กดตรงหน้าเลยระวังนะตรงไหนไม่รู้
เออเออตกจากที่ใครเนี่ยข้างหลัง
มันดำน้ำอยู่อ่ะ
ข้างหลังเข้าไอ้ตัด
แล้วตายแล้ว ตายแล้ว
อ๋อท่อนี้
โอ้โห
หลังเป็นล้าน
กดแล้วกดแล้ว
มาจากไหน
มีเพลงเหรอ ทำไมกูได้ยินเพลงวะ
โอ้ยแม่งเกิดตรงนี้
เฮ้ยเสียงจากไหนวะ
เสียงในเกม
เสียงเอ็น พีซี เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันพ่นโอ้
ไม่มี
เอ้ยเดี๋ยวผมลงไปตะนอนก่อนผมจะตายละ
ขึ้นไปนอนเลย
เดี๋ยวผมล้มก่อนเดี๋ยวผมล้มก่อนเอ้าตายไปเลยเหรอ อ๋อต้องฮิวก่อน
อ่ะมาอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
โอ้ยโอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ย
เหมือนแม่งมันรออยู่ไอ้เหี้ยเวลามันแคมป์อ่ะ
เออว่ะ เอ้ยโอเค ผมไม่ได้โหลดโหลด mod อะไรแล้วนะ
โดนปีศาจ
แต่แต่น่าจะเป็นที่คอมผมแล้วมันมันบั๊กอีกแล้ว
โดนซีซีเหี้ย
อืม
จอมืดจอมืด
จอมืดเป็นที่
อืม
ตั้งค่าตัว
ตั้งค่าอะไรอ่ะ
ตั้งค่าแสงในเกม
อ๋อ เออผมน่าจะเผลอไป
ทางนี้ปะ
อะไรอ่ะ
น่าจะทางนี้แหละ
เออลูกศร
โอ้โห
VSync ป่ะ
ใช่
ไม่ใช่มันจะอยู่บนสุดเลยอะถ้าตั้งปิดไอแสงอะ
อ๋อโหมดอ๋อแสงใช่ไหมต้องแสง
ใครมีวางใครมีวาง
ไหน
ไม่มีไม่มี มีปะใครมี
เดี๋ยวซื้อให้ซื้อให้ซื้อให้ครับ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวจะได้ไม่จะได้ไม่
ไปคุณมาวางแล้วคุณมาวางแล้ว
ซ้ำกัน
เอาไหน
เออทำไมความสว่างผมตั้งไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย bot
มันมันคลิกไม่ได้
โอ้โหเฮีย
ใช่เหรอ
เออผมผมคลิกความสว่างไม่ได้
เอ้า
เล่นเกมอยู่มั้งเลยคลิกไม่ได้ เออเนี่ยพอมาจอคนอื่นสว่างเลยน่ะพอกูลุกไปรอบ สว่างแล้วก็มืด
ระวังว่าพี่
จะมืดโอ้
แทงแทง
ที่ทำไมกูฟันแทงแล้วมันไม่ไม่กระเด็นเลยวะ
มันมันจะมันจะสั่น
เอือ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหกู
โอ้
เหี้ย
ตายแบบนี้แบบนี้กูตาย
อ่าเหี้ย
ผมแบบไม่สนุกนะแต่มันมืด
ข้างหลัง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 
โอ้โห
จ็อกกี้
โอ้ว้า
หูจ็อกกี้โดดไปกิโลเลย
ตายตายตาย
เห็นไอ้เหี้ย
ไปจ็อกกี้ตัวหนึ่งจ็อกกี้ตัวหนึ่งไปแล้ว เฮ้ยปืนใครวะ
เหี้ยแล้วไปเลย
จอมอยู่ทำอะไรอะ
โอ้โห
เหี้ยเหี้ย
พ่อมึงมาเกิดใกล้ๆ
เหี้ยปืนกูอยู่ไหนวะ
จ็อกกี้ไม่โดนโอ้โห
กูจะลืมเพื่อนไอ้เหี้ย
อยู่ในมือกูแล้วเพื่อน
มาผมซื้อปืนใหม่
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูออกไปตั้งค่ามัน หวังว่าจะบ่หาย
โอ้โห
ไปแล้ว
ไหนวะ
ไอ้ยี่เลือดแดงแล้ว
ไปไหนวะ
จอขาว
เออผมตั้งค่าไม่ได้ว่ะ ความสว่างมัน
ครับกดระเบิดไปแล้ว
เฮล
มีกระสุนอยู่นี่
อ๋อหรือเพราะต้องต้องเล่นเต็มจอวะ
กระสุนอยู่นี่นะ
หน้าต่าง
เดี๋ยววะ อ๋อ
กูว่าข้างหน้าจะมีศึกใหญ่เพื่อน
สึกโอ้โหเหี้ยเลย
ตึกใหญ่ ข้างหน้า ยัง
คนตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย
อ๋อถ้า
กระสุนกระสุน
โอ้โห
โอเค สวย ยังไม่ถึงห้าเมตรเลยที่ข้างหน้าข้างหน้าของมึง
โอเค
เดินไปก็ล้มอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้โหสวย
ได้ละลองเล่นโหมดเต็มจอดูเต็มจอมัน
ไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้ว
ตั้งค่าได้
อย่าเพิ่งเปิดประตูนะ
เหี้ยโคตรถึก
เออ เออ
มี
โอ้ โอ้โอ้
โอ้วิ่งคู่กันเลยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งคู่กันด้วย
มีมี ไม่ตีคู่เลยอ่ะ
ไอ้ตอนหลัง
โอ้โหไม่ทัน
มันยืนรอรับมึงดิเห็นปะ
เฮ้ยมาละ
มี ตัวน้อยตีอยู่
มันขึ้นไปข้างบนปะ
มาแล้วแล้วก็ค่อยค่อยค่อยมืดค่อยค่อยมืดเหมือนเดิม
อืม
มืดจังวะไหนลองแชร์จอดิ
โอ้ยกูเปิดเปิดเต็มไอ้นี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเป็นไอ้นั่นก่อน
บอกให้เปิดประตูเว้ย
ใช่
ไปดิ
เอ้าเปลี่ยนโหมดต้องเข้าออกใหม่
เปิดแล้วรอไอ้นี่มันลงมา
แหลกวะนี่
บันไดลงเหรอไม่น่าใช่ อ๋อ
เนี่ยมืดตึ๊บเลย
อ้อม
โอ้โห
อ่า
ประตูคืออะไร
มองไม่เห็น ไอ้นี่มืดจังเลยฮะ
อ๋อมันไปได้สองทาง
ถ้าชื่อมาอย่างนี้ปิวแล้ว
แอบก่อน
เนี่ยเหรอ
เออนะ บันไดอยู่ไหนวะเออปล่อยกูปล่อยกู เดี๋ยวรอกูหากูเห็นแล้วแหละบันไดเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันน่าจะอยู่แถวตรงไหน อ๋อเนี่ย
แล้ว ไปดูไปเร็ว
One of you people come and get me, please.
แล้วก็ลงนี่
แดกกันดีเลยแล้วไอ้เหี้ยนั่นก็ร้องอยู่นั่นน่ะโดดโดดเหี้ยอะไร
Mine's acting great.
ในสัตว์ซูเปอร์แมนน่ะ
Upsy daisy.
ในทางนี้ทางนี้ทางนี้
Thanks, man. I owe you.
อืมก็ใช่แหละ เพื่อน
This is not how it's
รอเพื่อนกัน
gonna end.
ลงไปตายหา
เฮ้ยคุณมาร์คโดดมาช่วยเลยเหรอ ยี่นี่ไข่วะเนี่ยจอมจอม เฮ้ย อ่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กำลังก็หัว ช่วยด้วย อ่ะ อ๋อโดดตรงนี้ ต้องแบบเพ่ง
โอ้มาก
Not gonna make it much longer, my friends.
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เฮ้ยแต่ก็อดโหมดก็เห็นชัดเออไม่นะ
ใน safe ก็ยังมีอะไอ้เหี้ย
หมดเลย
ใน safe ก็ยังมี
เฮ้ยใน safe มีประตูปิดประตู
เทปจริงไหมเนี่ย
ไอ้โยนมาเรื่อยๆเลย
เฮ้ยปิดประตูโอเค เอาปิดแล้วปิดแล้วไม่ safe
ใน safe ใน safe safe
ไม่ใช่ save จริงเว้ย
เอา safe หลอก
ไม่เทปปลอม
เฮ้ยเห็นโต
มี safe มี safe หลอดด้วยมียิงยิงข้างๆก่อน โอ้
เข้าเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
เออเออเบอร์นึง หาประตูอยู่
แดกอยู่ในลิฟต์ก็ได้เลยสัตว์
กดกดปิดกดปิด
เอายานะ
นี่ God mode
เว้ย
เออ ยิงสิบนะ
ไอ้นี่ God mode เหรอ
เอออันนี้ God Mode อยู่
ไอ้เปิดได้ได้ stream อยู่ปะ
อะไรนะ
ได้อ่านหน้าจออยู่ปะ
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
ลองไม่อัดได้ไหม
อ่าได้นะ
ทำไมก็ไม่น่าเกี่ยวแต่ว่า